บัตรเครดิตหนี้ธนาคารบางตัวผ่านไปสิบกว่าปีแล้วทำไมเจ้าหนี้นะครับเขายังมาโทรทวงได้ล่ะครับทนายนะครับ อันนี้ก็ถามกันเข้ามานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหนี้นะครับแม้จะขาดอายุความแล้วแต่เขาก็ยังทวงได้ครับ การที่ขาดอายุความไม่ได้ตัดสิทธิ์ทางเจ้าหนี้ในการที่จะทวงหรือฟ้องนะครับ ถ้าหากว่าเขาทวงนะครับ แล้วคุณไม่จ่ายคุณอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำฉ้อโกงนะครับ ไม่ได้แนะนำให้เบี้ยวหนี้นะครับ ถ้าคุณไม่จ่ายเขาก็ต้องดำเนินการฟ้องศาลตามขั้นตอนแล้วเมื่อเขาดำเนินการฟ้องศาลเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องไปสู้คดี แต่เบื้องต้นต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าสาเหตุที่เขายังทวงอยู่นะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ซึ่งบริษัทที่ทวงหนี้เนี่ยนะครับ อาจจะไปรับซื้อหนี้เสียมา ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทกฎหมายเนี่ยแหละครับ ไปรับซื้อหนี้เสียมาจากธนาคารนะครับ ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อหนี้ไฟแนนซ์นะครับ ต่างๆมากมายนะครับ แล้วนะครับ ก็เอามาทวงหนี้กับทางคุณนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณไปจ่ายเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นการรับสภาพความผิดทำให้ต่ออายุความออกไปได้นะครับ จากที่ขาดอายุความก็จะกลายเป็นอายุความเนี่ยกลับมานะครับ ซึ่งก็จะมีระยะเวลาในการไปดำเนินการฟ้องศาลแล้วคุณก็จะสละสิทธิ์ในส่วนของการสู้เรื่องอายุความไปนะครับ แต่ทีนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าต้องการนะครับ สู้ในส่วนของประเด็นเรื่องอายุความก็ต้องรอเขาฟ้องอย่างเดียวเลยครับนะฮะ แต่ว่าจะไปห้ามไม่ให้เขาทวงมาห้ามไม่ให้เขาฟ้องเนี่ยทำไม่ได้นะครับผม